สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย งวดวันนี้วันที่ 15 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็หลุดอีกแล้ว หลุด 3 งวดติดเลย ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ท้อเลยเนาะสูตรเนี่ย ไม่มีก้าวมาสักหน่อยเลย หลุด3งวดเลย เอายังไงต่อ <laughs> วางต่อเนาะ ขอวางต่อแล้วกันนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ฮานอยสูตรนี้นะ หวยสังเกตดูได้เลยนะ หวยฮานอยไม่เข้าแล้วหวยลาวเข้านะ เพราะหวยลาวกับหุ้นดาวโจนส์ไม่เข้านะ ก็ฮานอยนี่ชอบมานะ ขอวางต่อนะครับผม ไม่ว่ากันเนาะ คงไม่ว่ากันนะ วันนี้ได้4กับ6นะ4กับ6 4กับ6เอา6ดีกว่า ขอให้มี6มานะครับ ก็จะมี60 64 63 62 68 61 69 67ไม่มีแต่65กับ66รอบที่เน้น พิเศษนะ พิเศษกับปกติ พิเศษกับปกติเนาะ ตัวหนึ่งนะครับก็จะมี60มี604นี่แหละวันนี้นะ60 64 68แล้วก็63 60 64 68 63นะครับผม สาธุวันนี้ขอให้มาด้วยเถอะ หลุดมาหลายงวดแล้ว หลุดตั้ง3งวดติดเลย ขอให้มีขอให้มาวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ